สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ปล่อยลงกินหญ้านะคะ บุฟเฟ่ วิ่งแทบไม่ทัน พอปล่อยปุ๊บนี่วิ่งมาถนนเลย อ้าว อ้าว ดูตัวเด็ก เดี๋ยว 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 พอแม่ให้ขึ้นมากินมึงก็ดื้อนะ เดี๋ยวรถมา เข้าเดี๋ยวนี้ นิดนี่อ่ะดื้อจังเลย ที่จริงก็เดินวนกินในสวนยางพารานะคะ พอเราดักอีกฝั่งนึงก็จะวิ่งมาฝั่งนี้ ชอบ ชอบเหลือเกินเนี่ย ทางหลวงชนบทนะคะ รถจะไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ ถนนหลักก็ตรงไปตรงนู่นเลยค่ะ ประมาณ ห้าร้อยเมตร ก็เป็นถนนหลัก ฟาร์มของเราอยู่มุกดาหารนะคะ อำเภอนิคมคำสร้อย ตำบลร่มเกล้า ถนนโรงเรียนร่มเกล้าพิทยาสรรค์ค่ะ น่ะ ดื้อจังเลย แล้วชนน้อง กินกันเก่ง ดูดูดู มีความจะกินต้นกระท้อน แม่ก็ลืมดูเลยว่าเด็กแฝดตัวเล็กไปไหนอ๋ออยู่นู่น โอ้ต้องขออภัยเสียงรถผ่านด้วยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ต้นกระถินก็ตัวเพลี้ยเยอะ ไม่ค่อยได้ตัดมาให้เขากินนะคะ แต่ก็กินซะเหลือเกิน ระวังหนามนะ ต้นพุทรานะ เนี่ยตัวป่วน ชอบเดินบนถนน หืม หืม แล้วจะมาชนกันอะไรใกล้กอพุทราเดี๋ยวมันก็เจอหนาม รถผ่านมาทีก็ต้องหยุดกล้องที เสียงรถดังมาก นี่นะคะ <laughs> ก็ต้องคอยระวังดูเด็กๆ เผื่อจังหวะที่ตัวโตชนหรือเขาชนกันเงี้ย เผื่อเตลิดออกไปข้างถนน ชอบจังเลยได้ปีนป่ายทางยากๆเนี่ย เหนื่อย ทางลำบากลำบากนี่ชอบกันจังเลย กินทุกอย่าง กินทุกหญ้า จ้า ถือเป็นไม่ได้ อืม แก๊งแฝดอยู่นู่นนะคะ อันนี้ตออะไรนะ ต้นประดู่ ชอบ อืมค่ะ ปีนต้นกระถิน เอ้ยไม่ใช่ นั่นมันต้นอลาง สาวโฟ อร่อยไหมคะ เด็กแฝดของแม่ วิ่งไม่ทันฝูงเมื่อกี้ทั้งแม่ก็อุ้มวิ่งตามนะคะ มัวแต่ก้มกินหญ้าเขาด้วยไม่ได้มองฝูงฝูงก็คือไปถึงนู่นแล้ว แล้วก็ร้องหาเลยทีเนี้ย <laughs> วิ่งตกใจไม่รู้จะไปทางไหนดี กินน่าอร่อยจังเลย <laughs> เสียงเคี้ยวกุบกับกุบกับ มีรถมาแล้วนะ ระวังนะ น่ะ ซะอย่างนั้น ดักแป๊บ น้องโฟรถมาลูก เวลามีรถมาก็ตกใจนิดหน่อย แล้วก็กินต่อ เก็บบรรยากาศมื้อเช้าของเด็กๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ